สวัสดีครับ วันนี้สวนของเราก็ไม่ได้ทำคลิปนานเนาะ คนดูไม่มีคนดูคลิปผมแม่งโคตรโหด ผู้ติดตามหนึ่งคน สวนผม <laughs> โหดแท้ โอเค อันนี้ผมพามาดูตะโกนะครับ เห็นตะโกอย่างเงี้ย เนี่ย ผมวัดให้ดูว่าโคนเขาเท่าไหร่ โคนเขานะ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งครับ นิ้วกว่า คือเหมาะสำหรับการทำบอนไซจิ๋วสวยๆเลยนะครับสำหรับตะโกต้นนี้นะ หลายคนเห็นก็ตะโกมันเป็นต้นใหญ่ลำใหญ่เนาะมีโคนเนาะคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไปขุดมาจากไหนคำตอบคือผมไม่ได้ขุดนะครับตะโกต้นนี้เป็นตะโกที่ผมตอนลำต้นนะครับ เพราะว่าผมมีต้นตะโกที่ผมซื้อมานานละ แล้วผมทำบอนไซไม่เป็นอะตอนนั้นแต่มีความชอบเฉยๆแล้วก็เห็นต้นตะโกก็เลยซื้อ โดนไปเท่าไหร่ไม่รู้800-900 บาทนะครับ ต้นก็สูงอยู่เหมือนกันนะ แต่ตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยอดมันนะครับ พอผมเริ่มศึกษาบอนไซผมรู้ว่าเออต้นตะโกที่ผมซื้อมาเนี่ยมันคือช่วงอะไรมันไม่ได้เลยช่วงกิ่งช่วงยอดช่วงอะไรต่างๆมันไม่ได้ผมก็เลยจะตัดทิ้งนะครับแต่ในขณะที่ผมจะตัดเนี่ยผมก็เลยมาตอนลองมาตอนดูก่อน ตอนต้นนะตอนประมาณยอดของมันละปรากฏว่าตอนติดนะครับติดแล้วก็ติดรากมา รากเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ทำไงครับมันรากมันหลุดลงมายาวแล้วถ้าเราปล่อย ผมก็เลยแกะดูปรากฏว่าติดรากเดียวผมก็ไม่รู้ทำไงผมเลย ตัดเลย เพราะว่าผมแกะตุ้มไปแล้วไงผมก็เลยตัดเอามาชำทิ้งไว้นะครับแล้วก็ควบแน่นทิ้งไว้นานมากเลย จน ควบแน่นอยู่ไว้อยู่ใต้ต้น หมากเล็กหมากน้อยครับที่ผมปลูกเพื่อเอาไว้ชำนะครับต้นหมากเล็กหมากน้อยมันก็ต้นสูงมีร่มให้มันนะผมก็ไปหมกไว้นะครับ จนประมาณ 3-4 เดือนผ่านไปนะผมไปดูเอ้า มันเนี่ยมันมีการแทงอะไรแบบเนี้ยแต่ก่อนเยอะกว่านี้นะผมตัดทิ้ง มันมีการแทงการอะไรผมก็เลยลองเปิดถุงแล้วก็เอาไปตากแดด ปล่อยให้เขาโดนแดดโดนอะไรแล้วก็อยู่แดดในร่มลำไรนะ อยู่ในใต้ต้นไม้ครับ เปิดถุงละแล้วก็ปล่อยแดดละทีนี้ก็สักพักหนึ่งนะครับผมก็มาดูอีกปรากฏว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาแตกออกมาเต็มเลย เขาแตกเนี่ยออกมาเต็มแล้วผมก็ตัดออกครับ ตัดออกไป ครั้งหนึ่งแล้วประมาณเดือนที่แล้วนะครับ แล้วนี่ผมก็มาดูอีกเนี่ยมันแตกออกมาอีกแล้วมันแตกจุดเดิมนะแต่จุดนี้ไม่แตกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแตกใหม่อย่างเงี้ยครับเนี่ยแตกใหม่ นะครับก็ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะรอด 100% แล้วเนี่ยแต่เงี้ยแตกใหม่ นะครับแต่ว่าผมมีกิ่งอยู่ในใจแล้วคือเนี่ยผมคัดกิ่งไว้ละกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งสองครับเนี่ยซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นหลัง เนี่ยตัวนี้เป็นหลังไปนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ก็อาจจะตัดทิ้งนะเนี่ยตัดทิ้งหมด นะแต่วันนี้ผมเอามาให้ดูเพราะว่า มันเป็นยอดตะโกที่เขาดัดทิ้งไว้ผมไม่แน่ใจว่า ตะโกที่เขาขุดมาเนี่ยมันเป็นทรงนี้อยู่แล้วหรือว่าเขาดัดนะครับ แต่แม่ค้าน่ะแม่ค้าที่ผมไปซื้ออ่ะเขาเป็นแฟน เขาน่าจะเป็นฝ่ายเมียของคนที่เล่นบอนไซอ่ะแล้วเขาโมโหแฟนตัวเองว่า ตะโกมันขายยากตอนนั้นนะเขาบอกผมเขาบอกว่าซื้อไปเลยเอาไปเลย800มันต้นมันก็สูงอยู่นะ สูงกว่าเข่าอ่ะเนี่ยคิดดูเนี่ยเป็นยอดมันอ่ะแต่ต้นมันไม่ใหญ่หรอกมัน โคนมันก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่ว่า คุณคิดดูว่ายอดมันขนาดนี้เนี่ยมันมีผมตัดยอดทิ้งไปเพราะว่า พอผมมาเล่นพอผมมาตอนเสร็จใช่ไหมผมแล้วมันรอดนะครับผมก็เลยตัดยอดตรงนี้ทิ้งเพราะว่าผมต้องการกิ่งทำกิ่งใหม่คือเริ่มสร้างใหม่ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นก็มียอดไปอีกเห็นไหม ก็เลยกลายเป็นว่าตะโกต้นนี้ก็ แตกออกมาเป็น2ต้นแล้วแล้วตรงนี้ก็เป็นโคนใหม่นะครับเป็นรากใหม่โคนมาซึ่งรากผมไม่กล้าไปแตะผมเพราะว่ารากที่ผมได้มา มันมีเส้นเดียวผมก็เลยปล่อยนะถ้าเขามีสุขภาพดีก็ปล่อยเขาไป ตอนนี้คือผมจะมาสนใจแค่ข้างบนก่อนถ้าเขารอดอย่างนี้นะครับผมก็จะเริ่มตัดออกอย่างเงี้ย ตัดออก เนี่ยผมเอาออกละอย่างเงี้ยผมไม่เอาไว้นะเนี่ย เพราะว่า เอาออก เอาไว้กิ่งเดียวนะครับ ก็คือกิ่งที่จะทำเป็น กิ่งหนึ่งนะครับเอาไว้ไปเนี่ยเอาไว้ไปเลย อย่างนี้นะครับซ้ายนะครับแล้วก็ขวา ส่วนอันเนี้ย ก็เก็บไว้เลยนะครับ ให้เขาโตก่อน นะครับแล้วก็กิ่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยกิ่งเนี้ยมันมีกิ่ง เนี่ยกิ่งที่ออกมาใหม่กิ่งเนี้ย ก็เอาออกนะครับเนี่ยนะครับ เอาออกไม่เสียดายนะครับเอาออกไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะบางคนแบบโอ้สมัยผม ลองเล่นใหม่ๆผมโคตรเสียดายเลยไอ้กิ่งพวกเนี้ย เนี่ยถ้ามันมีกิ่งที่ไม่พึงปรารถนาผมจะตัดออกเลย จะไม่เสียดายนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยก็เอาออกนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งตัวนี้ไว้ให้เขาโตนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจว่าต้นนี้น่าจะรอด 100% แล้ว เพราะว่ามันมีการแตกเนี่ย แตกมาเรื่อยๆครับ คือมีการแตกมาเรื่อยๆ ตัดออกก็แตก ตัดออกก็แตก แล้วไอ้กิ่งเก่าเนี่ย กิ่งเก่านี่เขาก็พยายามแตกใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ตะโกกิ่งตอนต้นนี้ก็แตกแล้วนะครับ รอดแล้ว รอดแล้ว โทษทีนะครับ จากนั้นก็ทำกิ่งไว้นะครับ คัดกิ่งไว้ ดัดไว้นะครับ ก็ไม่ได้ดัดอะไรมากมาย แต่ขอแค่ว่ามันอยู่ทรงแบบที่เราต้องการก่อนตอนนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นซ้ายนะครับ ซ้ายขวาหลัง แล้วก็เดี๋ยวออกมาหน้า หลังหน้านะครับ แล้วก็ห้าหกขึ้นไปอะไรก็ว่าไปนะ <coughs> เพราะฉะนั้นที่ผมตัดตรงนี้เพราะว่ามันมีความโค้งตรงนี้ไง มันมีความโค้งปุ๊บ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นกิ่งเก่า ผมก็ตัดทิ้งอีก คือผมตอนนั้นผมเคยเสียดายแล้วมันไม่สวยไง ผมก็ เอ้ย มันโค้ง มันลำมันสวย ตัดทิ้งนะครับ พอตัดปุ๊บ เขาแตกกิ่งใหม่ โอ้ ดีใจ สรุปคือได้สร้างใหม่ตั้งแต่กิ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็มีลำต้นที่สวยแล้ว ผมว่ามันสวย สำหรับตะโกแบบทรงเล็กๆเนี่ย ตะโกทรงไม่ใหญ่เนี่ย ผมว่าสวยนะ ต้นเนี้ย แต่ว่าคือรากเนี่ยเราไม่ต้องดูเนาะ ราก <laughs> เพราะว่ามันไม่มี มันมีเส้นเดียวตอนนั้นนะ คือผมก็รอให้เขาแข็งแรงเต็มที่ อาจจะมีการเจาะ เอาต้นเล็กๆมาเจาะ แล้วก็ร้อยให้มันเป็นรากใหม่เพิ่มนะครับ อันนั้นค่อยว่ากันตอนที่เขาแข็งแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ ให้ดูทรง ให้ดูวิธีการคิดของผมก่อน ตอนนี้ผมก็คิดแบบนี้นะครับ ก็เป็นมือใหม่นะครับ แต่ว่าก็ศึกษาตาม YouTube นะครับ ก็เห็นมันน่าจะเป็นทรงต้นได้นะครับ อย่างเงี้ย ก็เลยเอามาทำ แล้วผมว่ามันก็สวยนะ มีการเอี้ยวนะครับ อันนี้ก็เอี้ยวออกมา เอี้ยวฟึบออก เอี้ยวฟึบออก แล้วก็อันนี้ก็ไปข้างหลังก็เอี้ยวไปข้างหลังแล้วก็ออกนะครับ ประมาณนี้ครับ <coughs> สวยมากต้นนี้ สวยๆนะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ดูครับ ตะโกตอนกิ่ง ทำให้บางคนอาจจะหลงเข้ามาเห็นชื่อเรื่องว่าตะโกตอนกิ่งเป็นไง ผมจะให้ดูว่าเนี่ยตะโกมันตอนกิ่งได้นะครับ แต่ว่ามันมียอดนี้นะ ยอดนี้ผมตอนนะ ไม่ติดนะครับ ก็คือติดกิ่งเดียว ติดอันเดียว คือต้นเนี้ยผมตอนไปสามกิ่ง แล้วก็คือ ตอนกิ่งแรกก็คือตอนตรงนี้นะครับ กิ่งสองคือยอดนี้นะอีกกิ่งสามอีกกิ่งหนึ่งไม่ติดเลยครับ ติดอยู่ต้นกิ่งติดอยู่กิ่งเดียว เพราะฉะนั้นตะโกเนี่ยมันไม่ได้ติดง่ายนะครับ แต่มันติดนะ คือมันก็ติดนะแต่มันไม่ได้ติดทุกกิ่งนะครับ แล้วเนี่ยกิ่งขนาดเนี้ยมันก็ติดนะ เนี่ยกิ่งใหญ่กิ่งที่เป็นดำๆแล้วอ่ะมันก็ติดนะ มันไม่ได้ว่าไม่ติดนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ดูให้ดูตอครับตอเขาจะค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยตอเขาประมาณเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย ผมก็ไม่รู้อธิบายยังไง ผมอยากได้ตอมากเลย ผมตอนนี้ผมตัดเหลือแต่ตอแล้ว นะครับ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูตอสักหน่อยดีกว่าตอของเขานะครับ ตามมาครับเพราะว่าผมจะ คลิปผมมันจะไม่มีตันตัดต่อนี่คือตอเขามาดู อุ้ย โอ้ยมันก็เรียวเกิน เนี่ยครับตอเขาตอเมื่อกี้นะครับ ที่ผมตัดไปเห็นไหมครับ เขาค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย มันก็ไม่ได้ ใหญ่มากแต่นี้พอผมตัดตอ เขาก็มีกิ่งที่แตกออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็เสียดายไม่ได้ตัดทิ้งนะไม่ได้คัดกิ่งแต่ผมดัดกิ่งไว้นะครับดัดเป็น free form ทิ้งไว้นะครับแต่ไม่ได้กะอะไรหรอกแต่คือดัดไปก่อนเพราะตอนนั้น ยังทำไม่เป็นอ่ะ จริงๆเขาให้คัดกิ่งหนึ่งกิ่งสองเนาะ กิ่งหนึ่งแล้วก็ให้เป็นลำต้นขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่นี่ผมไม่ได้คัดนะผมไปเอาทุกกิ่งแล้วเอามาดัดไว้รอนะครับ ก็เลย มันก็เลยดูเป็นแมงมุมเกินไปหน่อยครับ แต่ก็ให้ดูว่าเนี่ยคือตอมันที่ผมตัดออกไปนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับตะโกตอนกิ่งก็คือ ตอนติดแน่นอนตอนต้นเนาะผมตอนต้นแล้วกันไม่เรียกตอนกิ่งเพราะว่ามันเป็นลำต้นขึ้นไปผมตอนตรงต้นมัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่คิดว่าตะโกตอนกิ่งได้ไหมตอนต้นได้ไหมก็ตอนได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ